น้องนั่งนี่เลยลูกนั่งกับพี่ก่อนโน้มตัวไปข้างหน้ายืดขาไปข้างหน้าสองข้างก่อนปลดออกเลยลูกไม่เป็นไรมันปัดออกเกลี้ยงเลยลูกโน้มตัวไปข้างหน้ามือขวาทำงี้เคยคางไม่ต้องห่วงพี่ retouch สุดๆแล้วมองก็พี่มาเออโอเคสวยสามสองหนึ่ง อุ้ยสวยเฉย
สวยเฉยคืออะไรเอาสวยเฉย
มือขวาเข้าข้างหลังลูกยิงหัวมาสวยเข้ากันนะสามสองหนึ่ง มือซ้ายทำอย่างนี้บอลยองแต่สายตามองต่ำไปทางนี้เอกยิ้มไหมลูกยิ้มมาเยอะยิ้มเยอะเหมือนมีความสุขกับชีวิตนิดนึงสามสองหนึ่ง มองก็พี่มาสามสองหนึ่ง คราวนี้ท่ามาตรฐานผู้หญิงท่าวีคว่ำเข้าใจไหมวีคว่ำมือข้างหลังสองข้างของเนี่ยทำนี้แล้วทำขาเป็นอย่างนี้เออนี่คือท่าวีคว่ำหนูต้องเชิดปุ๊บแล้วจิกขาลงมาเออจิกขามาเออนั่นแหละสวยเตรียมพร้อมค้างมาสามสองหนึ่ง มือซ้ายเหงื่อแตกจังมือซ้ายเหนื่อยจังเหนื่อยชีวิตปวดขมับมือขวาค้ำข้างหลังเหมือนเดิมมองก็พี่มายิงหัวให้หนึ่งสามสองหนึ่ง อันนี้พี่ขอหน้าด้านซ้ายอาชิขานุ่งตัวไปข้างหน้ามือสองข้างรวบใต้กระโปรงแล้วมองก็ให้มาอันนี้ใกล้นะลูกใกล้มากเตรียมพร้อมเออสวยมากสามสองหนึ่ง หนูค้ำข้างหลังสองมืออีกรอบหนึ่งได้ไหมแต่ว่าสายตาไปนู่นมือขวาบังแดดเลิศค้างไว้สามสองหนึ่งยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยสามสองหนึ่ง